สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่บิสเซนดอฟนะคะ บิสเซนดอฟนี่อยู่ในเป็นอำเภอบิสเซนดอฟจังหวัดแฮนโนเวอร์นะคะเชิญชมได้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่บิสเซนดอฟเป็นเมืองเล็กๆนะคะมีธรรมชาติสวยงามมีแม่น้ำไหลผ่านนะคะ แม่น้ำลำธารเล็กๆนะอยู่ติดกับถนนที่นี่รถวิ่งไปมานะคะ ต้นไม้กำลังออกดอกเอ่อใบไม้กำลังผลิบานนะคะที่นี่ ดูซิแม่น้ำลำคลองเล็กๆค่ะ บิสเซนดอฟนี่เมืองเล็กๆนะคะน่าอยู่มากๆมีธรรมชาติ มีคนน้อยแต่ว่าแล้วก็เต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ ดูใบไม้กำลังผลิบานนะเริ่มเป็นสีเขียวแล้วนะคะ นี่แล้วดูใบไม้ผลิอยู่นะคะตอนนี้ตอนนี้เราก็ยังอยู่ใน บิสเซนดอฟเป็นเมืองเมืองเล็กๆและมีเต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ ตอนนี้เรามาอยู่นอกเมืองนะคะไม่ใช่ในเมืองเนาะ เรามาดูนะคะนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮาไฮเดอร์ฮามเป็น เป็นเกสต์เฮาส์เล็กๆนะคะเราอยู่ที่นี่กันนะนี่เราห้องอาหารเนาะห้องอาหารอยู่ที่ แล้วก็มีสวนต้นไม้ดอกไม้อยู่หน้าบ้านนะคะ สวนต้นไม้ดอกไม้อยู่หน้าบ้านเนาะที่นู่น มันมีบ้านสองหลังนี่บ้าน นี่บ้านโน้นกับบ้านนี้สองบ้านนะคะสองสองหลังเนาะ สำหรับเกสต์เฮาส์ที่เราอยู่กันนะไฮเดอร์ฮามเนาะ เอ่อก็เงียบดีนะคะเงียบสงบดีนะคะ โนมีอยู่กับธรรมชาติเนาะมีต้นไม้โอ้โหต้นไม้เต็มไปด้วยต้นไม้เป็นป่าไม้ ฤดูใบไม้ผลิและต้นไม้กำลังขึ้นเลยนะคะต้นไม้กำลังออกใบสีเขียวเลยนะคะสวยงามมากๆเลยเนาะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ อ่าเอาละแค่นี้นะคะคิดว่าคงชอบนะคะบิสเซนดอฟ ในเมืองเอ่อเมืองเล็กๆของเมืองของแฮนโนเวอร์นะคะอำเภอบิสเซนดอฟ แล้วเรามาเช่าบ้านกันอยู่ในเขาเรียกว่า เกสต์เฮาส์เล็กๆนะคะนี่สองบ้านนี้เนาะ มีห้องนอนแล้วก็มีเด็ก มีผ้าปูที่นอนให้ปลอกหมอนให้แล้วก็อาหารเช้ากลางวันให้นะคะ แล้วก็มีห้องนอนสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่สำหรับพ่อกับแม่กับลูกด้วยกันนะคะ ใหญ่พอสมควรนะคะเอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบาย เราเจอฝูงสัตว์นะคะอยู่ในป่าเนาะนี่เราเจอฝูงสัตว์สวยงามมากๆสัตว์อะไรเนาะไม่รู้ตัวอะไรดีเนี่ยออกมากินหญ้าแล้วนี่ ฝูงสัตว์ออกมากินหญ้านี่กวางหรืออะไรเนี่ย ไอ้ตัวอะไรไม่รู้กวาง มันอยู่ในป่านะคะมันออกมาเองเนาะ ที่บิสเซนดอฟนะคะ แต่มันออกมาหาอาหารกวางหรือเปล่าเนี่ยใช่กวางแล้ว กวางแน่นอน คล้ายๆกวางนะคะ ตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โชคดีนะได้เห็นสัตว์ ไปแล้ว มันกลัวคนด้วย สัตว์ป่านะคะ อ๋อเรามาเจอที่นี่นะเนี่ยรีสอร์ทเขาเลี้ยงไก่ด้วยไก่น่ารักมากๆเลยเนี่ยโอ้โหไก่ตัวใหญ่วิ่งไปวิ่งมานะ เขาเป็นฟาร์มเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ นี่เนาะ เขาเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรเดี๋ยวไก่ออกมาวิ่งเล่น อ่าฮะอ๋อไก่อะไก่เขาเรียกว่าไก่บ้านเนาะนี่ออกมาวิ่งเล่นหาอาหารเอง ดีดีมากๆแล้วเขาเลี้ยงเนี่ยเป็นที่เลี้ยงไก่ที่บ้านไก่มีอาหารไก่ให้อาหารไก่ เป็นบ้านเล็กๆสำหรับไก่สำหรับ กระต่ายเนาะ อ่าเขาทำเป็นบ้านเลี้ยงไก่เลี้ยงกระต่ายในป่านะคะ มีเขาเรียกว่าที่ที่อะไรนะรีเกสต์เฮาส์ที่เราอยู่นะมันเขาจะเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์เอาไว้ด้วยเนาะเนี่ย ไก่ออกมาหาอาหารเองเอาละแค่นี้นะคะบ๊ายบายอ๋อเราเห็นกระต่ายด้วยนะกระต่ายกำลังเนี่ยกระต่ายตัวเล็กมัน เห็นกระต่ายอยู่สองตัวเนาะเนี่ย กำลังกินหญ้านะคะในบิสเซนดอฟในป่าเนาะนี่เนาะมีกระต่ายด้วย เห็นไหมกระต่ายกระต่าย กำลังกินหญ้า น่ารักดีเนาะ โอ้วิ่งไปมาด้วยวิ่งไปมาด้วย <laughs> น่ารักจัง อันนี้นะคะ